ไม่ได้เชือกยาว
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวช่วยกัน ม้วนสายสิญจน์ นะครับ
แม่ต้องช่วยอยู่แล้ว
วันนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านที่ได้นำ เครื่องบวงสรวงเครื่องเซ่นไหว้มาไหว้ให้แก่เจ้าเตาเผาแม่เตาเผาพร้อมด้วยแม่ตานีนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านเลยนะครับคนที่นำเครื่องเซ่นสังเวยมานะครับ แล้วก็ท่านที่แขกที่มาร่วมในงานจุดธูปได้เลยนะครับ จุดธูปนะครับคนละ9ดอกนะครับเดี๋ยวจะได้ทำการถวายเครื่องสังเวยนะครับให้แก่ แม่เตาเผา นะครับพร้อมด้วยแม่ย่าตานีนะครับ
นั่นสุดแล้วมันสุดแล้วอ่ะน่ะ หรือมันยาวเกิน
เรายังมีพิธีการอีกหลายอย่างนะครับเดี๋ยวจะมีเรียกวิ่งชิงฝันให้แก่ท่านเจ้าภาพด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่พบไม่ได้วันนี้เดี๋ยวไปเอารถคันใหม่มา
จะมีใครไม่รู้ก็จะเอาอะไรมาเลี้ยงอะ